ตื้อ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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยเหมือนเป็นร่องรอยเท้าคนเดินเลย
ตื้อตื้อ ตื้อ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 
โอ้ยทำไมขับเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
แฟนคลับ Official
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะและวันนี้ผมจะทำการแปลงร่างเป็นหมาเขียวเอ้ยหมาขาวเอ้ยหมาเหลืองถูกแล้วครับทุกคนวันนี้เราจะแปลงร่างเป็นหมาเหลืองเจคนะครับผมจากเรื่อง Adventure Time ครับและวันนี้น้องโดมครับผมเขาอยากจะเข้าไปสำรวจเกี่ยวกับปราสาทแคนดี้นะครับและวันนี้ผมก็จะเล่นเป็นเจคแล้วก็จับน้องเขาเล่นนั่นแหละนะขออะไรผมก็จะให้ทุกอย่างเลยตอนนี้น้องเขาอยู่ตรงขาของอะไรเนี่ยตัวอะไรนะทุกคนอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้เลยฮะแต่ก็อยู่ตรงขานะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยน้องกันดีกว่านะครับทุกคนยังไงก็ฝากเม้นคำว่า FC Mikey กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ฉันด้วยล่ะเอาเป็นว่าไปดูตอนช่วยกันเลยเอาเลยครับทุกคนตัวผมนี่มันแบบไม่ต้องหายตัวก็ได้นะแบบเนียนๆเข้าไปเลยนะตรงเนี้ยทุกคนดูดิเนียนมากเลยอะแต่ว่าอยากเห็นแบบข้างในเลยอะตอนที่น้องเขาเดินอะไรเงี้ย
โอเคผมก็กล่าวสวัสดีนะด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโดมคุงนะฮะหรือชื่ออิกนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นมายคราฟชีวิตเราเหมือนเดิม
ครับผม
ถัดจากบ้านที่แล้วที่เราจะ
น้ำลายไหลอ่ะเนี่ย
สำรวจมาแล้วก็เจอ น้ำมาจากไหนวะเนี่ยคราวที่แล้วที่เราเดินสำรวจมาจากบ้านต้นไม้ตรงนู้นนะฮะแล้วเรามาเจอปราสาทตรงนี้นะฮะเราก็จะมาแต่น้ำลงมาแบบมันจะให้เราขึ้นไปหรือเปล่า
ครับผม ใช่ขึ้นมาเลยก็ได้นะจริงๆนะ
มันไหลมาจากข้างบนน่ะหรือว่าไอ้รูปปั้นนี้มันน้ำลายใหญ่ย้อย
มันก็มีส่วนอยู่นะตรงนี้จะมีแบบ candy เยอะมากเลยครับทุกคนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอา
ต้องขึ้นไปทุกคนแบบขึ้นเช้ามาก
candy ให้น้องเขาดีกว่า
โอ้ขึ้นเจอจังเลย
ผมต้องเอาขนมทุกอย่างตั้งไว้ที่นี่นะทุกคนนะ
เอ้ยทุกคนถึงแล้วเอ้ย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 เฮ้ยโอ้โห
กินลูกอมจนเป็นมะเร็งเฮ้ยไม่ใช่
มันมาถึงก็เจอมาเมโลแล้วเอ้ยไม่ใช่
กินลูกอมจนเป็นเบาหวานครับ
เขาเรียกว่า
โดนัทโดนัทเอ้ยไม่ใช่ candy ลูกอม
สายไหมสายไหมเฮ้ยโลลี่ป๊อป
เอาใช่สายใหม่เหรอฟะ <laughs> นี่ลูกอมอันนี้ต่างหากแป้นแมปแป้นด้วยนะ
อร่อย โอ้แต่ก็กินไม่ค่อยอิ่มนะเนี่ยโอ้ยโดนัท
บอกเลยด้านบนนี้มีของกินเยอะมากเลย
แล้วเราจะลงไปข้างล่างอุ้ยข้างล่างมันอุ้ยเมืองจะลงไปได้ไหมเนี่ย
ได้
น่าจะทุบกระจกลงไปได้เลยนะ
นี่ดีฉันทำให้แล้วทุกคนครับผมว่าผมต้อง
เฮ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไงข้างล่างข้างล่างข้างล่างเขาทำไว้ให้เราแล้ว
แปลงร่างเป็นเจคเลยไม่นั้นเดี๋ยวมันจะแบบเพราะว่าเจคมันสามารถเหมือนอารมณ์เหมือน
เย
game mode หนึ่งอะเจคอะแบบมนุษย์ที่หมาที่
้ โอ้ลงมาได้อย่างสงบสติ
game mode หนึ่งในเรื่องอะ
เฮ้ยผมเห็นเขาบอกว่าเป็นอาณาจักรแห่งขนมนี่เฮ้ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยเจ๊ก
งงอะไรเอ้ยไม่อะไรเรียกฉันเหรอ
เฮ้ยสวัสดีเจ๊กอุ้ยโอ้โหน่ารักจังเลยอะแต่ตาทำไมตานายมันเยิ้มๆไปหน่อยนะ
อ้าวก็ฉัน
นอนมาบ้างยังเนี่ย
นอนน้อยอะนะ
เฮ้ยทุกคนเราจุกเจอเจ๊กด้วยอุ้ยตื่นเต้น
เอาจริงเข้าทางนี้ก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ยเจ๊กไปไหนอะจะเดินออกนอกเมืองไม่ได้นะฉันเพิ่งเข้าเมืองมาเอง
เอาแล้ว
ฉันเพิ่งเข้าเมืองมาพาฉันไปทัวร์หน่อยได้ไหมอะ
ทัวร์เหรอได้เลยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบ้าน
เอ้ย มันไปแล้ว
ขนมตามฉันมา
ทำไมบ้านบางหลังมันล็อกอะ
มันล็อกใช่ไหม
มันเป็นประตูเหล็กอะเจ๊กทำไมหรอ
ประตู เอาหน่อย
โอ้ยอะไรอะ
แกก็อย่ามาบังสินี่จบ
อะไรเจ๊กเฮ้ยข้างล่างนี่มีอะไรอะ
มีของอยู่นะมันเป็นห้องอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเจ๊กเฮ้ยเอาเจ๊กหาย
ไง
เฮ้ยโอ้โหเจ๊กมาโผล่ข้างล่าง
ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็น
อะไรเนี่ยเหมือนห้องเก็บอาหารเลยอะเฮ้ยโอ้โหเจ๊กนายเข้าไปได้ไงอะ
ก็ฉันยืดหยุ่นได้ยังไงล่ะ
เปิดให้ฉันเข้าไปหน่อยได้
นี่เป็น
โอ้โห เหมือนอะไรเลยอะ
ว้าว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 
เอ้ยโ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 อ้ยมันกัดฉันทุบเข้าไปเจ๊กทุบเข้าไปทุบเข้าไป
เอาเป็นว่าแกต้องมีอาวุธไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันปกป้องนายเองดีกว่านะ
กดมีไว้เพื่อแหกทั้งทุกคน
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ ยโอ้ยหมาหมัดมวยก็มาหมัดมวยก็มามา
นี่เนี่ย ไปเลย
เฮ้ยทุกคนอะไรเนี่ยด่านมากลัวทุกคน
โอ้ยมีกูได้ฉันไปก่อนนะ
เอาไงดีเจ๊กเฮ้ยเจ๊กไปแล้วเจ๊กไปแล้วเราตามทุกคนเจ๊กไปเราตามในเมื่อเจ๊กก้าวไปแล้วก็ก้าวไว้ทุกคนเย้ ทุบอย่างสันติ
เอาล่ะเดี๋ยว
ทุบ
มาฉันทุบให้
เป็นไงมือเราแข็งแกร่ง
มีอะไรบ้างอ่ะที่นี่
ไม่มีอะไรเลยทุกคนเจอของแก ฮ่าฮ่าลงมาทำไมเนี่ยว้าว
อุ้ยเข้ามาในเมืองแล้วเข้ามาในปราสาทหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหนี่มันในปราสาทนี่นะ
ใช่ที่มันประชุมเปล่าวะเราจำไม่ได้ว่ะผมไม่น่าจะใช่วะ
โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ
งั้นแกเอานี้ไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
นี่เอานี้ไปใส่ชุดเกราะเพื่อเพิ่มแบบ
อันนี้อะไรอ่ะเหมือนห้องทดลองเลยอ่ะ
ใส่ก่อน
เฮ้ยโอ้ยเจ๊ให้ของว่ะทุกคน
อ่ะเอานี้ไปจำจิขอได้เลยนะที่แกไม่ยอมขอฉันเองอ่ะอันนี้มัน
ให้แอปเปิลเหมือนกัน
ช่างมันเถอะนะตอนนี้เราอยู่ด้านบน
เออไปไหนไปไหนอ่ะ
แกอยากขึ้นไปด้านบนไหม
เอาไงต่อดีอ่ะ โอ้ยเจ็บ
ฉันยืดได้อะนะ
เจ๊กไปไหนต่อกันดีเจ๊ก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 เจ๊
ตามมาตามมาไอเดี๋ยวแกอย่าทำอย่างนั้นดิแกไม่ใช่ฉันนะ
ก เจ๊กเจ๊กเจ๊กเราจะไปไหนยอนดีอ่ะ
เอาไดมอนด์ให้น้องเขาหน่อยดีกว่า
ถ้านายไม่พาฉันไปฉันจะแทะผมตรงนี้เลยแล้วนะมันดูเหมือนเป็นขนมอ่ะ
อย่า
โอ้ยอะไรเนี่ยแต่ผมชอบ lollipop ว่ะ
ตามฉันมานะตามฉันมานะ
อุ้ยแล้วมันเป็นทางโอ้โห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 โอ้ ว้า
แกขึ้นไปบนนู้นไหมบนนู้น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 อยากขึ้นไป
ว อะไรอะ ทางเข้าไปตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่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 ทางนี้ตาม
เอาไปไหนอะเฮ้ยกลับมานี่ก่อนเฮ้ยและ
ฉันมา ตามมานี้ตามนี่ดี
เฮ้ยโอ้โหไดมอนด์
ถ้าอย่างนั้นนะแกเอาอย่างนี้แล้วกัน เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยโอ้โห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 ดตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อตรงนี้
เจ็บ แวบ นี่ แกอยากขึ้นไปได้บนไหมเดี๋ยวฉันพาเข้า
เฮ้ยกล่อง อะไรเนี่ย
ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นทางน้ำมาเลย
อ้าวเจ๊หายทุกคน
ด้านบนด้านบนผมจะอะไรส่งสัญญาให้น้องเขาดิ
แล้วไปดูเจ๊เราจะอยู่ยังไง
สโนว์
เฮ้ยน้ำเฮ้ยเจ๊กยังไม่ตายเว้ยทุกคนเจ๊กยังไม่ตายบอกเลย
เดี๋ยวผมมีของอยู่นี่
ว้าย ฟัน
เป็นไอ้นี่มันรถของเล่นปะใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เจ๊กขี่อะไรอะเจ๊ก
รถของเล่นไง
เอ้ยเท่อะเท่อะเจ๊กเท่อะเท่
ก็อยากขี่ไหม
เฮ้ยเจ๊กอยู่ด้ว โอ้ยโอ้
ตามมา
ขาฉัน
เอาล่ะเราจะไปสำรวจข้างนอกกัน
เจ๊เขาลงไปแล้วเราทุกคนทำไมได้ตอนนี้เรามีบล็อกฟาสบิดที่เฮ้ยรถของเล่นแต่ว่ามันไม่มีน้ำมันอ่ะ
<laughs> ไง เดี๋ยวเติมน้ำมันให้นะรถของเล่นใช้น้ำมันด้วยเหรอฟันเนี่ย
เราป๊อปโอ้ยเติมแล้วเหรอ
ได้ตามมาเลย
เฮ้ เราขับได้แล้วเย้ย
ตามมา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 ตื้อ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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเหมือนเป็นร่องรอยเท้าคนเดินเลย
ตื้อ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 
โอ้ยไม่ขับเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนีไปหนีไปก่อนระวังด้วยนะ
มันซีริสแล้วเหรอ
เดี๋ยวแก
โอ้โอ้ไม่นะ รถเอาขึ้นมา
ตามฉันมาตามฉันมาทุกคนผมจะเอาฟินออกมาดีกว่าครับ
เราจะกลับไปบ้านเจ๊กกันเหรอ อ๋ออร่อยอร่อยอร่อย
เดินเองไปเลย
เอ้ยรถเท่รถเท่รถเท่ โอ
ว่าไง้ฟินเพื่อน love ไม่ได้เจอกันนานเลยว่าไงโหละขอเนี่ยก่อนหวัดดี
ถึงแล้ว แบบ เอาเจ๊กหายอะทุกคน
อย่
ยังไม่หายสงสัยทุกคน อะไรอ่ะ
าตีศพนะ
เราเลือกบ๊อบ หา
ฟินไง แกอย่าตีฟินเพื่อนฉัน
เฮ้ย
มีอยากได้อะไรอีกไหมอ่ะ
โอ้ในเรื่องเขาอยู่บ้านเดียวกันนี่หว่าเอ
ถ้างั้นเดี๋ยวผม
อคันที่อ่อนเนื้อสักเม็ดไหมอ่ะ
ขอบคุณมากเลยโอ้ถือว่าแลกกันนะ
เฮ้ยของขวัญ เปิดเลย <gasps> ว้าวแล้ว ว้าวว้าวว้าว
แกอยากไปตีมังกรกับฉันไหมล่ะเดี๋ยวฉันจัดให้แบบงามๆนะครับเดี๋ยวผม
ว้าวเจอ เจอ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  หวัดดีฟิน
พาน้องเข้าไปตีมังกรดีกว่าครับทุกคน
หวัดดีฟิน
ไหนๆก็จะจบละ
แฮ่ฟันจินฟันฟินทิ้งเลยไหมทุกคนฆ่าทิ้งเลย
เฮ้ยอย่านะอย่านะ
ฮะ นี่แหละวันตายของแกเพราะส่วนสูงแกเยอะกว่าฉัน
งั้นก็ขอวาร์ปไปเลยแล้วกันนะ
อารมณ์ไปกินไว้สุดท้ายก่อนตาย
มานี่เลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหประตูนรกโอ้ยเจ๊ก
ไป
โอ้โหที่ตรงนั้นอะไรอ่ะ โอ้ย
โป้งไปเลย
กระโดดลงไปเลย
ไปยังไงตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมานิ่งๆนะช้าๆนะตามฉันมาช้าๆนะ
แล้วไหน Ender Dragon อันไหนคือมังกรอ่ะมังกืออันไหนคือมังกือแล้วถ้าฉันตกลงไปจะเป็นอะไรไหมเนี่ยเจ๊กเพราะฉันปากลัวไม่ค่อยเก่ง
น้องแกเห็นมังกรปะดู
เย้ย
แกเห็นมังกรไหมอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 
โดดข้ามไปเฮ้ยมังกรมาเฮ้ย
เฮ้ยระวังระวังแกระวังด้วยดิ
มีมังกรด้วยว่ะทุกคนแบบแก้วอะ
เอาล่ะ คำพูดนะแค่คำพูดเดียวก็
มีมังกรด้วยมีพวกแบบปืนไหม
ไม่มีมีแต่ดาบเอาไป
มีแต่ดาบโอ้ตายแล้ว โอ้ยนี่แน่ โอ้ย ไม่นะแจ็ค ลาก่อน
เอื้อ แกตายที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อไหร่แกจะกลับมาวะเนี่ย บ้าจริงแกไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยแกอยู่ไหนอะ
มา เมื่อกี้เด็กตายเราจะต้องลงไปใหม่
อุ้ย เอ้ยแกมาแล้วเหรอ
โอ้ยกลับไปใหม่เอ้ยเจ๊
เดี๋ยวมังกรบินมาอยู่
กนายมีพวกปืนไหมอ้า
ปืนไม่มีฉันบอกไปแล้วแกให้ฉันฆ่าเลยไหม
เจ๊ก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 
ไม่มีฉันไม่มีฉันไม่มี
นายมีอุปกรณ์ที่มันเจ๋งกว่านี้ไหมถ้าการนายเก่งจริงนายต้องมีหรือไม่แน่นายฆ่ามังกรให้ฉันดูหน่อยดีกว่ามาแกฆ่ามังกรให้ฉันดูหน่อยถ้าแกเก่งจริงอ่ะ
ไม่มีอะมียาไป อ่ะได้ โอเคฉันฆ่าทุกอย่างแล้วบนโลกใบนี้
เพื่อ
ฆ่าละเป็นไง ฉันฆ่าทุกอย่าง
เจ๊กนี่นายทำอะไร
แต่ก็นายบอก
กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะมารับบทลงโทษอยู่ไหน
อยู่หลังแกเนี่ยเฮ้ย
อย่าให้อยู่ไหนกลับมานี่นะ
ก็ฉันฆ่ามังกรได้แล้วอ่ะ
อะ อย่า
เอา แกทำอะไรของแกเนี่ย
ต
โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่านะครับไหนๆก็
ายได้ไงฉันไม่ยอมฉันจะฆ่าเจ๊กให้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวฉันมาช่วยแกนะเฟ้ยเฮ้ย่เดี๋ยวฉันมาช่วยแกนะเว้ย
กลับมานี เฮ้ยอะ
แกเลือกที่จะสู้กับฉันเองนะฉันไม่เกี่ยวโอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับกด love ให้ผมด้วยนะ
เรารีบป๊อกกันเลย ตายรอบที่ล้านแล้วทุกคน วิ่งไปใหม่ และ Ender Dragon อยู่ไหนอ่ะ
ก็มาตายแล้วไง
เหมือนผมจะเห็นไข่มังกรมัน เราจะต้องไปเอาไข่มังกรมัน
โย่
ชิบหายแล้ว